กระทิง หมี แล้วก็ sideway ครับ ไม่มีใครหลีกหนี สาม อันนี้พ้นครับ ยังไงก็ต้องเจอ แต่ว่าถ้าคุณ DCA แบบนี้นะครับ จาก หนึ่งจุดสอง ล้านจะกลายเป็น สอง ล้านกว่าบาทครับ แต่ถ้าไป ยี่สิบ ปีนี่คือจะต่างกันเป็นล้านบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้น DCA จึงเป็นทางออกหรือเป็น solution ที่ดีต่อนักลงทุนส่วนมากครับ สวัสดีครับ เจออีกครั้งกับผมพอนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุกแล้วก็มีสาระนะ อี พี นี้จะบอกว่าสำคัญมากๆครับ เพราะว่าความรู้ของ อี พี นี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ ถ้าเนี่ยขึ้นชื่อว่านักลงทุนนะ ยังไงคุณก็ต้องเจอสภาวะอยู่ สาม ตลาดด้วยกันครับ กระทิง หมี แล้วก็ sideway ครับ ถ้าคุณขึ้นชื่อว่าเป็นนักลงทุนแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนเองก็ตาม ไม่มีใครหลีกหนี สาม อันนี้พ้นครับ ยังไงก็ต้องเจอ คนส่วนมากเนี่ยสามารถทำกำไรได้ช่วงตลาดที่เป็นกระทิงครับ คือใครๆก็กำไรได้ช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยจะไปตกม้าตาย หรือว่าจะไปขาดทุนตอนที่เป็นเป็นตลาด sideway แล้วก็ตลาดหมีครับ นั่นคือราคาไม่ไปไหนหรือราคาตกลง แต่ว่า อี พี เนี้ยจะให้ solution คุณครับ ทำให้คุณเนี่ยสามารถลงทุนและสร้างผลตอบแทนได้ดีทุกสภาวะตลาดครับ เพราะว่า อี พี นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง DCA พลังการลงทุนที่เรียบง่าย แต่ได้ผลลัพธ์ผมเชื่อว่าถ้าคุณติดตามเรามาสักระยะ ต้องเคยได้ยินคำว่า DCA อยู่บ่อยครั้งนะครับ DCA มันย่อมาจากคำว่า Dollar Cost Averaging ครับ มันคือการลงทุนประเภทหนึ่งครับ ที่ลงทุนด้วยเงินที่เท่ากัน ความถี่เท่าเท่ากัน เป็นระยะเวลาที่ยาวนานครับ เช่น สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ซึ่งสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณได้เช่นเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าคุณเนี่ยมี budget ในการลงทุนนะ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท คุณสามารถจะแยก สอง กองก็ได้ครับ ห้าพัน แรกเนี่ยไป DCA กองทุนครับ สมมติกองทุนชื่อ A แล้วกัน กองทุน A DCA เรื่อยๆ ทุกเดือน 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 ส่วนอีก ห้าพัน สามารถไป DCA หุ้นก็ได้ครับ ห้าพัน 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 ทุกเดือนแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่า หนึ่งหมื่น บาทจะ DCA อย่างเดียวเลยก็ได้ เช่นกองทุน C ยาวๆก็ได้ครับ ทีนี้คำถามคือคุณ DCA สินทรัพย์อะไรได้บ้าง จริงๆต้องบอกว่ามันใช้ได้แทบกับทุกอย่างเลยนะครับ คุณจะ DCA ทองก็ได้นะครับ แต่คนส่วนมากเนี่ยมักจะใช้ DCA กับพวกหุ้นแล้วก็กองทุนครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่ทำให้ DCA เนี่ย work กับคนส่วนมากนะครับ มันเป็นเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่สม่ำเสมอครับ แล้วก็ตัดอารมณ์ออก ไม่สนใจว่าตลาดเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายจะได้ราคาออกมาเป็นเฉลี่ย สมชื่อเลยคือ average ครับ แต่ว่า DCA เนี่ยจะยิ่งเห็นผลยิ่งถ้าคุณเนี่ย DCA ไปนานๆนะครับ ห้า ปี สิบ ปี บางครั้ง ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำไป มันจะค่อยๆทบต้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น แล้วก็มากขึ้นครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันต้องถี่แค่ไหนนะครับ จริงๆมันถี่แค่ไหนก็ได้ครับ จะเป็นทุกสัปดาห์ ทุกสองสัปดาห์ หรือว่าทุกเดือนก็ได้ แต่ว่าคนส่วนมากมักจะนิยมทุกเดือนครับ เพราะว่าเดือนออกมาปุ๊บ เนี่ยก็กันเนี้ยเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเลยนะครับ DCA เนี่ยมันฟังเหมือนมันเรียบง่ายดู basic มากเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นความเรียบง่ายที่ได้ผลมากๆนะครับ การลงทุนในหลักมี สอง ประเภทด้วยกันก็คือ DCA กับ lump sum DCA ก็บอกไปแล้วก็คือว่าลงเท่ากันทุกๆเดือนระยะเวลายาวนานใช่ไหมครับ ส่วน lump sum ก็คือลงทีเป็นก้อนแต่ไม่ได้ทำประจำนะครับ ซึ่งมีการทำวิจัยกันมายาวนานแล้วว่ามีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่สามารถเอาชนะตลาดได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าคุณจะซื้อแบบ lump sum ซื้อทีเป็นใช้เงินเยอะๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนกลุ่มนี้คือต้องเก่งจริงมืออาชีพจริงครับ เพราะฉะนั้น DCA จึงเป็นทางออกหรือเป็น solution ที่ดีต่อนักลงทุนส่วนมากครับ นอกจากนั้น DCA มีข้อดีอันหนึ่งคือ ไม่ว่าสภาพตลาดเป็นยังไงนะครับ จะเป็นกระทิง จะเป็นหมี หรือเป็น sideway ก็ไม่มีผลครับ เพราะว่าเราซื้อตลอดจริงไหม แต่ว่าถ้าเป็น lump sum เนี่ยเขาจะต้องคอยดูว่าช่วงไหนเป็นหมี ช่วงไหนเป็น sideway เขาถึงจะลงทุนนะครับ ซึ่งถ้าไม่เก่งไม่เชี่ยวชาญจริงก็ผิดพลาดได้นะครับทีนี้ถ้าคุณคิดจะลงทุนระยะยาวแล้วนะครับ ยังไงคุณก็ต้องเจอ สาม ตลาดนี้ครับ ก็คือกระทิง หมี แล้วก็ sideway ครับ ตลาดกระทิงเนี่ยเขาเรียกว่า bull market ตลาดหมีเขาเรียกว่า bear market ส่วน sideway เขาเรียกว่า sideway เริ่มที่ตลาดกระทิงหรือว่า bull market นะ เป็นสภาวะที่คนเนี่ยคิดว่ามันจะดีขึ้นครับ เช่น ทุกคนคิดว่าเดี๋ยวราคาหุ้นจะเพิ่มขึ้นอ่ะถ้าคุณคิดว่าเดี๋ยวหุ้นจะราคาขึ้น ตอนนี้จะทำยังไงครับ คุณก็จะซื้อจริงไหม ทุกคนคิดเหมือนเหมือนกัน ก็ซื้อซื้อซื้อ มันก็เลยทำให้ราคาค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไป ส่วนหมีหรือว่า bear market ก็จะกลับกันครับ คนส่วนมากคิดว่ามันกำลังจะแย่ลง ราคามันจะต้องตกลงแน่ๆเลย ถ้าคุณรู้ว่าหุ้นกำลังจะตกลงทำไงครับ คุณก็ต้องชิงขายก่อนจริงไหม ทุกคนก็ทำแบบนี้พร้อมๆกันหลายๆคน ราคาหุ้นก็เลยตกลง จริงๆ โดยนิยามที่ผมเคยไปดูมาของ เอส อี ซี ก็คือกลตของที่อเมริกา เขานิยามว่าตลาดหมีเนี่ยคือการที่หุ้นทั้งตลาดเนี่ยตกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิน สอง เดือน อย่างนี้จะถือว่าเป็นตลาดหมี ตลาดกระทิงก็จะกลับกันก็คือขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากฐานเดิม ยาวนานเกิน สอง เดือน จะถือว่าเป็นตลาดกระทิงครับ ทีนี้นอกจากหมีกับกระทิงแล้วมีอันหนึ่งก็คือ sideway ครับ ก็คือสมชื่อเลยไปข้างๆ ไม่ขึ้นไม่ลง หรือว่าขึ้นลงอยู่ในกรอบแคบๆ แบบนี้เขาจะเรียกว่า sideway นะครับ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องใช้สัตว์สองตัวนี้ก็คือกระทิงแล้วก็หมีทำไมไม่เป็นแมวกับสุนัขหนูกับสิงโตอันนี้เป็นต้นนะ ทำไมต้องเป็นสองตัวนี้นะ เพราะว่าเขาคาดการณ์กันว่ามันมาจากท่าทางของสัตว์ครับ เวลากระทิงเนี่ยสู้กับสัตว์อีกตัวหนึ่งใช่ไหม ก็ถือต้องขวิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ส่วนหมีเวลาสู้กับสัตว์อีกตัวหนึ่งตบลงครับ อ่า และนั่นหมายถึงว่าทำไมขาขึ้นเขาถึงใช้กระทิง ทำไมลงเขาถึงใช้หมีนะครับ ส่วน sideway นี่ยังไม่มีสัตว์นะครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไรดีนะครับ ไปข้างๆ งูไหม ทีนี้คุณเข้าใจแล้วว่ายังไงคุณก็ต้องเจอสามตลาดนี้แน่ๆนะครับ แล้ว DCA มันดียังไง ต้องบอกก่อนว่า DCA เนี่ยจะดีทั้ง สาม ตลาดก็ต่อเมื่อคุณเลือกสินทรัพย์ที่มีคุณภาพครับ หุ้นที่ดีนะครับ หรือว่ากองทุนที่ดี ถ้าวันนี้คุณเลือกได้แล้วนะว่าเป็นหุ้นและกองทุนที่ดีนะครับ DCA จะดีกับคุณมากยังไง เช่น กระทิงซื้อไปเรื่อยๆนะ ราคาแพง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 ไป พอเป็นหมีราคาตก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 คุณก็ได้ของถูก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 ใช่ไหม sideway ราคาไม่ไปไหน คุณก็ได้สะสมของที่ราคาไม่ถูกไม่แพงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย DCA จะดีก็ต่อเมื่อคุณต้องเลือกจะเป็นหุ้นหรือกองทุนที่ดีให้ได้ก่อน แต่ถ้าคุณเลือกหุ้นหรือกองทุนที่ไม่ดีแล้วนะครับนะ มันแย่ตลอดจริงไหมมันมีแต่ลงแล้วก็ลง คุณจะ DCA ไปก็ขาดทุนนะครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปมีสถิติมาฝากครับ หกสิบ สี่สิบ ครับ จากสถิติหลังบ้านเนี่ยมันโชว์ว่าจากคนที่ดูเนี่ยตอนนี้สมมติมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีคนที่ subscribe ไปแล้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และจะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูเรานะ แต่ยังไม่ subscribe ก็อยากจะเชื้อเชิญครับว่า subscribe เถอะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีทุกสัปดาห์ part ต่อไปสำคัญมากนะครับ DCA ในสินทรัพย์ที่ต่างกันผลตอบแทนต่างกันราวฟ้ากับเหวได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบง่ายๆ คือ DCA กองทุนกับ DCA เงินออม หลักการเดียวกันใช่ไหมสมมติว่าคุณ DCA ในกองทุนนะครับ แล้วได้ผลตอบแทนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ สมมติว่าคิดไปสัก สิบ ปีแล้วกัน ยิ่งยาวเนี่ยยิ่งเห็นผลเยอะครับ ถ้าสั้นๆอาจจะไม่ต่างเท่าไหร่นะครับโอเคสมมุติว่าเริ่มต้นจาก ศูนย์ บาทนะ ใส่ทุกเดือนเดือนละหมื่นนะครับ ไปสัก สิบ ปีก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน และคุณได้ผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทบต้นทุกปี จริงๆแล้วเนี่ยเงินต้นคุณแค่หนึ่งล้านสองแสนบาท แต่ว่าถ้าคุณ DCA แบบนี้นะครับ จาก หนึ่งจุดสอง ล้านจะกลายเป็น สอง ล้านกว่าบาทครับ คุณจะได้ส่วนต่างมา แปดแสนกับอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน ทีนี้กลับกันบ้าง ถ้าคุณไปฝากธนาคาร สมมติว่าผมให้ดอกที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย จริงๆตอนนี้ไม่ถึงนะครับ ตอน ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหม คำนวณเหมือนเดิม ปึ้ง จากเงินต้นของคุณเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนบาท ผ่านไป สิบ ปี คุณจะได้เพิ่มกลายเป็น หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสองพัน บาท คือได้เพิ่มมาแค่ หกหมื่น กว่าบาท เมื่อกี้นี้ได้เพิ่มมา แปดแสน กว่าบาท ต่างกันเยอะไหมครับ โหมหาศาลมาก นี่คือแค่ สิบ ปีนะ แต่ถ้าไป ยี่สิบ ปีนี่คือจะต่างกันเป็นล้านบาทเลยนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว DCA ในสินทรัพย์อะไรได้บ้างนะครับ หนึ่งใน option แล้วกันนะที่น่าสนใจสำหรับคนส่วนมากคือกองทุนครับ เพราะว่าหลายๆคนคงไม่มีความรู้มากพอ หรือมีเวลามากพอที่จะวิเคราะห์หุ้นรายตัวได้ การซื้อกองทุนก็เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของ ที ที บี ก็ได้นะครับ เขาก็มี ที ที บี Smart Port ซึ่งผมเนี่ยเคยลงทุนไว้แล้วนะ หนึ่งหมื่น บาทจำได้ไหมใน อี พี ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงต่อครับ เพราะว่าเราต้องการจะ DCA ใช่ไหมทุกเดือนเท่ากันสม่ำเสมอไปเรื่อยๆครับ ที ที บี Smart Port เนี่ยเขาเป็น solution ด้านการเงินแห่งอนาคต ในรูปแบบกองทุนสำเร็จรูปที่ลงทุนได้ง่ายสบายใจ ซึ่งใครๆก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ครับ ด้วย สาม กลยุทธ์ด้วยกันครับ ก็คือคัด จัดแล้วก็ปรับครับ เริ่มจากคัดก่อนนะครับ เขาเนี่ยคัดกองทุนเด่นๆ ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยให้มาอยู่ในมือคุณครับ พร้อมทั้งจัดพอร์ตให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ และก็ตรงตามเป้าหมายของเราครับ นอกจากนั้นแล้วเขายังปรับสัดส่วนกองทุนให้อัตโนมัติทุกเดือน โดยผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพจากอามุนดี และก็ธนชาตฟันอีสปริง ในๆเราพูดเรื่องของ DCA อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือลงทุนในปริมาณเท่ากัน ความถี่เท่าๆกัน เป็นระยะเวลาที่ยาวนานใช่ไหมครับ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยผมได้มีการลงทุนไปแล้วใช่ไหมครับ เบื้องต้นคือ หมื่น บาท แล้วผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะลงทุน หมื่น ไปทุกเดือนนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ผมเนี่ยมีวินัยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะตั้งค่าครับให้แอปพลิเคชันเนี่ยตัดเงินจากบัญชีผมไปเลยนะครับ ทุกเดือนเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นไป โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งกดเองครับ ซึ่งผมสามารถตั้งค่าได้ผ่านแอปพลิเคชัน ที ที บี Touch ครับข้อดีของ ที ที บี Smart Port อย่างหนึ่งเลยก็คือเขาเนี่ยสามารถให้เราเนี่ยตั้งค่า DCA แบบอัตโนมัติได้ทุกเดือนครับ รู้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นข้อดี เพราะว่าการที่เราให้แอปเหล่านี้ตัดเงินเราไปลงทุนเลยเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นการตัดอารมณ์ของเราออกไปจากการลงทุนครับ เพราะว่าบางครั้งในการลงทุนเนี่ยถ้าเราเนี่ยมีอารมณ์มากเกินไปนะครับ อาจทำให้เราเนี่ยเกิดไม่อยากลงทุนต่อครับ อาจทำให้เราเนี่ยพลาดการลงทุนได้ครับ นอกจากนั้นไม่ต้องมามองจอบ่อยๆให้มันเครียดนะครับ แถมช่วยให้เราเนี่ยมีกรอบในการลงทุนที่ชัดเจนครับ และเราก็เข้าใกล้เป้าหมายของเราได้มากขึ้น เคยมีวิจัยนะครับเขาบอกว่าการลงทุนที่มีความถี่มากขึ้น ในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยการลงทุนเนี่ยสามารถเอาชนะเงินฝากแบบออมทรัพย์ได้ มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าครับและที่สำคัญที่สุด ที ที บี Smart Port ทั้ง ห้ากองทุนเนี่ยสามารถลงทุนแบบ DCA ได้ โดยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองครับ ใครก็ตามนะที่อยากจะลองวางแผนหรือลองตั้งเป้าดีๆให้กับตัวเองนะครับ สามารถซื้อขายกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน ที ที บี Touch ได้เลยครับ ส่วนใครก็ตามที่ยังไม่มีบัญชี All Free นะครับ สามารถติดต่อ ที ที บี ได้ทุกสาขาเลยครับ นอกจากนั้นแล้วคุณสามารถขอคำแนะนำปรึกษาด้านการลงทุนได้นะครับ ผ่าน ที ที บี Investment Line ด้วยการโทรไปที่หมายเลข หนึ่ง สี่สองแปด แล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วก็เลขสี่ครับ นอกจากนั้นยังมีเว็บไซต์ด้วยนะครับ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม สแลช ที เอส พี ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากจะฝากด้วยว่าก่อนคุณจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตาม คุณจะต้องศึกษาเป็นอย่างดีนะ จนคุณมั่นใจว่ามันดีแล้วค่อยลงทุนนะครับ สุดท้ายขอฝากคำคมหนึ่งแล้วกันครับ ที่สอดคล้องกับเรื่องที่เราคุยอยู่ก็คือ DCA ครับ เป็นคำพูดของ Nick Murray ซึ่งเป็นนักลงทุนชื่อดังนะครับ เขาบอกว่า timing the market is a fool's game whereas time in the market is your greatest natural advantage ใครก็ตามที่พยายามจับจังหวะตลาดเนี่ยมันเป็นเกมของคนโง่ครับ แต่ในทางกลับกันครับ เวลาที่อยู่ในตลาดต่างหากเป็นข้อได้เปรียบโดยธรรมชาติของคุณครับ และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อย กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ โชคดีครับ สวัสดีครับ